บอกละ10 บาท
ถ้าปลาซิวมันสิขมปลาแก้วมันสิบ่ขมมันบ่มีขี้
มันเออ
มันไม่มีขี้
จะออกไว้ใส่จะก็ตัดเอาง่ายๆๆได้
เออทายบ่ทายอันนี้ไงติเกี่ยวหมากนี่นะ นี่ไงเกี่ยวหมากค่ะ ได้ความเกี่ยว
นี่
คนต้องคอแกงลงไหม
นี่
นี่บ่มีของ
ดูกันมาแต่ปู่ย่าตายายภาพอยู่ลมอยู่หายไม่ชัดมาหลายปี
ได้เวลามาเปลี่ยนสักทีเปลี่ยนตัว เปลี่ยนที่ไทยทั่วไทยร่วมใจกันเปลี่ยนชีวิตไทยต้องพัฒนา
สัญญาณคมชัดดูดีคมระดับ HD ดิจิตอลทีวี ช่องก็แยะรายการสารพัดไม่มีพลาดดูได้ ติดตั้งไม่ยากดูกันเลยง่ายได้
เปลี่ยนกันทุกๆหมู่บ้านเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีคมชัดดูฟรีดูดีทั่วไทย
คนดอยสูงก็ยังชัดขนาดนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่การยกเลิกนี้คือยกเลิกกันทั่วประเทศเลยนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจไม่ได้หายไปไหนตัวช่องต่างๆ แค่ย้ายไปเป็นระบบดิจิตอลทีวีเท่านั้นเอง เดี๋ยววันนี้จะมีน้องๆนะคะ เขาจะมาบอกว่าทำยังไงถึงจะเปลี่ยนไปเป็นระบบดิจิตอลทีวีได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครถ้าเกิดกันค่ะกับดิจิตอลทีวีคมชัดอีหลีดีค่ะ
ไปลงทงไปแทงป่านอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่
กระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ วันนี้พ่อคุณแม่เนี่ยได้ทราบข้อมูลกันว่าปีหน้าค่ะทีวีภาคพื้นดินที่เราเคยดูกันมาเรียกได้ว่าดูกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยจะดูกันได้เพียงแค่ 6 ช่องใช่ไหมคะจะมีแค่ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง 11 แล้วก็ตัวกล่องดิจิตอลทีวีหรือจานดาวเทียมหรือเคเบิลนะคะ มาติดตั้งให้เรียบร้อยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดบ้านไหนที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าติดตั้งอยู่แล้วมีการใช้ที่บ้านพี่ติดตั้งหรือยังคะติดแล้วนี้ก็แสดงว่ารับชมช่องต่างๆได้ใช่ไหมคะพี่ขาชอบดูช่องรายการอะไรเป็นพิเศษคะ ดูเนาะถ้าเกิดว่าเป็นวาไรตี้ก็จะเป็นเวิร์คพอยต์ช่อง 23 นะคะ หรืออย่างช่อง 7 ตอนนี้เขาก็จะไม่ได้เป็นเลข 7 โดดๆแล้วเขาจะเป็น 3 สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่กับทีมงานพลวันจากกสทชนะคะ ตอนนี้พวกเราขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับทีวีภาคพื้นดินกันยังคะติดเคเบิลแล้วนะคะ ถ้าติดแล้วใช้งานอันเดิมได้เลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าบ้านไหนที่บอกว่ามีการติดตั้งอยู่แล้ว มีการใช้งานอยู่แล้ว ใช้งานอันเดิมได้เลยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องซื้อใหม่นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนี้เป็นจังหวัดที่ 14 แล้วนะคะ ฉะนั้นช่วงเวลาดีๆอย่างนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตเนาะติดเป็นสัญญาณเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเป็นระบบดิจิทัลเหมือนกันฉะนั้นบ้านไหนนะคะที่ชอบนะคะในการที่จะใช้เป็นระบบอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าบ้านไหนที่ชอบใช้ที่เป็นแบบใช้ได้ค่ะ สังเกตง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็นทีวีที่เป็นแบบสมาร์ททีวีเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์น้องยูวีพร้อมกับสติกเกอร์กสทชด้วย สามารถที่จะสังเกตแบบนี้กันได้เลยนะคะคุณแม่ค่ะที่บ้านติดตั้งหรือยังคะติดตั้งตัวกล่องดิจิตอลทีวีหรือกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งการยกเลิกนี้บอกเอาไว้เลยว่ายกเลิกทั่วประเทศนะคะ ไม่ได้ยกเลิกเพียงแค่จังหวัดเดียว ยกเลิกทั่วประเทศเลย แล้วก็ย้ายไปเป็นระบบดิจิตอลทีวีทั่วประเทศเช่นเดียวกันฉะนั้นบ้านไหนที่ตอนนี้ยัง ในการยกเลิกระบบจากระบบอนาล็อกทีวีภาคพื้นดินทั้งหมดเลยนะคะซึ่งการยกเลิกนี้ตอนนี้เรื่อง นะคะก็คือเป็นระบบดิจิทัล นะคะเดี๋ยวเราติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะที่ชุมชน ได้นะคะของเรายกเลิกกันหมดแล้วนะจากระบบเดิมนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะตอนนี้อยู่กับทีมงานพลวันจากกสทชนะคะพวกเราก็ขออนุญาตนะคะมาประชาสัมพันธ์กันในเรื่องเกี่ยวกับทีวีภาคพื้นดินกันค่ะเป็นสมาร์ททีวีแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครที่ มีโครงการจะซื้อทีวีใหม่นะคะใช้แบบนี้ที่ติดต่อกันมาได้เลย เป็นสมาร์ททีวีสมาร์ททีวีก็คือจะมีระบบดิจิตอลในตัวเองอยู่แล้วเนาะ นะคะฉะนั้นในเรื่องของทีวีภาคพื้นดินกันค่ะ ในการยกเลิกระบบนะคะที่น้องๆแนะนำเนี่ยคือยกเลิกกันทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ได้ยกเลิกเพียงแค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเท่านั้น ในการยกเลยค่ะ จะเลือกใช้งานเป็นตัวกล่องดิจิตอลทีวีก็ได้ จะเป็นจานดาวเทียมก็ได้ หรือจะเป็นเคเบิลก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครที่มีโครงการจะซื้อสมาร์ททีวีเนี่ยเขาจะมีตัว สัญญาณดิจิตอลไฮดรอลิกอยู่แล้ว เราก็จะไม่ต้องเท่านั้นเองนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าที่บ้านมีแฟนๆของทีวีใหม่ก็แนะนำให้ซื้อในรุ่นที่เป็นแบบสมาร์ททีวีแต่ถ้าเกิดว่าไหนที่ยังชอบแบบเดิมๆที่บ้านมีอยู่แล้วมีโทรทัศน์อยู่แล้วนะคะไม่ว่าทั้งหมดเลยค่ะถ้าบ้านไหนสามารถที่จะรับชมต่างๆได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปว่าติดดูก่อนคุณแม่มีหรือการบันเทิงหรือเคเบิลคะ เป็นเคเบิลเนาะคุณแม่ชอบดูรายการอะไรคะมีดูหนังเหรอคุณแม่หาดูนะคะหรืออย่างเวิร์คพอยต์นะคะฉะนั้นบ้านไหนที่มีการเปลี่ยนแล้วมีการติดตั้งแล้วใช้งานอันเดิมได้เลยค่ะไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องซื้อใหม่นะคะวันนี้พวกเราก็ตั้งใจมาประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลโดยเฉพาะเลย
ดูกันมาแต่ปู่ย่าตายายภาพอยู่ลมอยู่หายไม่ชัดมาหลายปี
ได้เวลามาเปลี่ยนสักทีเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีกันเถอะเรา
เรียนเถิดพี่น้องชาวไทย ใกล้ไกลทั่วไทยร่วมใจกันเปลี่ยนทีวีไทยต้องพัฒนา ก้าวไปข้างหน้าโลกเราที่เปลี่ยน สัญญาณคมชัดดูดีคมระดับ HD โอ้โหมันเลิศมากมายฝนตกสัญญาณยังชัดรายการสารติดตั้งไม่ยากดูกันเลยง่ายได้
เรียนกันให้ทั่วไทย เหนือใต้กลางออก เรียนเถิดพี่น้องชาวไทย ใกล้ไกลทั่วไทยข้างหน้าโลกเราที่เปลี่ยน ที่หลากหลายสารพัดรายการที่ดีและเด็กรุ่นนี้สาระก็ดูได้ เรียนกันให้ทั่วไทย เหนือใต้กลางออกอีสานเรียนกันทุกๆหมู่บ้าน อยู่เขาสะโพกก็คมชัดจัง
ช่ ไปให้ข้อมูลค่ะในเรื่องเกี่ยวกับทีวีภาคพื้นดินการเป็นไงบ้างคะได้รับความรู้ตรงนี้กันนะคะ แล้วก็ได้รับข้อมูลตรงนี้กันอย่าลืมนะคะ บ้านไหนที่ตอนนี้นะคะยังใช้ในระบบเดิมอยู่ อย่าลืมต้องรีบไปหาตัวกล่องดิจิตอลทีวีมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ไปหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าใกล้บ้านได้เลยค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปีหน้าจะไม่สามารถดูรายการทีวีได้นะคะ เพราะว่าการยกเลิกระบบเนี่ยยกเลิกกันทั่วประเทศเลย แล้วก็การย้ายมาเป็นระบบดิจิตอลทีวีก็ย้ายนะคะที่ตั้งใจรับฟังข้อมูลตรงนี้กันน่ารักกันมากเลยหลาย ๆ บ้านก็มีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะกับตัวกล่องดิจิตอลทีวีหรือจานดาวเทียมหรือเคเบิลนะคะ แต่ว่าบางบ้านก็น่ารักตรงที่ถ้าเกิดมีคนรู้จักที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็จะนะคะโดยเอาแดนเซอร์ของเรานะคะมาเต้นแล้วก็สร้างรอยยิ้มกันฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นะคะ
เอาขนมโคกออกน้ำเลยบอก
อยากจะได้สินสามารถโทรสอบถามกับเบอร์ 1200 ได้ เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่โทรฟรี เป็นเบอร์ call center ของกสทช นั่นเองค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ข้อมูลดีๆตรงนี้ค่ะกับดิจิตอลทีวีคมชัดอีหลีดีค่ะแค่
ปลายทางสถานีอุบลราชธานี รอการโดยสารชานชาลาที่ 1 ครับ
เงินอันนี้
ไม่ติดอะบอกให้เขาติดตั้งด้วยนะไม่งั้นปีหน้าเขาติดทีวีไม่ได้นะเพราะเป็นสัญญาณเข้าไป แล้วก็ย้ายไปเป็นระบบดิจิตอลนะ
แดนเซอร์ยืนตรงนี้หน่อยนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
รถโดยสารขบวนที่ 421 ปลายทาง สถานีอุบลราชธานี เข้าเทียบชานชาลาที่ 1ครับ
แล้ว
สถานีศรีสะเกษ ต่อเลยจากขบวนรถตรงไปตรงสองกับคณะของท่าน สถานีสองกับคณะของท่านที่สถานีปลายทางขบวนรถครับ ขบวนรถ พิเศษ ครับ
โอ้ยเราเร็ว
โปรดรับเข้าสู่รถชุมชนต่อจากสถานีศรีสะเกษไปแล้ว จุดรถของผู้โดยสารที่ใต้จุดรถ ผู้โดยสารโปรดทราบสถานีศรีสะเกษ
ถามว่าทำอะไรก็บอกไม่บอก
เขาบริกรรมมาเดี๋ยวเขาไปดูที่ไหน
ถ่ายนะคะ
เอาเปล่าครับ
ถ่ายทำอะไรคะ ถ่ายทำอะไรคะ
เดี๋ยวรบกวนคุณพี่สุดหล่อยืนตรงกลางนิด
ดีครับดี
ดีคือคนไหนสวยสุด
คุณพุทธด้วยครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ คุณหนึ่งนะคะ พี่หนึ่งของหนูมาจากกสทชนะคะ รู้จักไหมเอ่ย เป็นสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมนะคะ มามอบให้กับพี่หนึ่งด้วย เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ พี่หนึ่งไม่พอไม่ได้แล้วค่ะพี่หนึ่ง
ลง ไป หา
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะชาวศรีสะเกษทุกท่าน
มาหลายปี
ได้เวลามาเปลี่ยนสักทีเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีกันเถอะ
เปลี่ยนเถิดพี่น้องชาวไทย สัญญาณคมชัดดูดีคมระดับ HD ดิจิตอลทีวี ช่องก็แยะรายการก็ไม่มีพลาดดูได้แค่ตอกของเสียบเสาอากาศติดตั้งไม่ยากดูกันเลยง่ายได้
กลางออกอีสานเรียนกันทุกๆหมู่บ้านเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีคมชัดดูฟรีดูดีทั่วไทย เปลี่ยนเถิดพี่น้องชาวไทย ง่ายไงก้าวไปข้างหน้าโลกเราจะเปลี่ยน เสียตังค์ก่อนที่จะเอาจากทีวีบ้านเราแบบไหนก็ดูได้จะจอแบนจอแก้วกลางหน้าจอของเธอจะมาติดตั้งง่ายง่ายเปลี่ยนกันให้ทั่วไทย เหนือใต้กลางออกอีสานเปลี่ยนกันทุกๆหมู่บ้าน อยู่เขาตะปูก็คมชัดกลางทุ่ง
บนดอยสูงก็ยังชัดขนาดแน่
นะคะ ในปีหน้าทีวีภาคพื้น ดินที่เราเคยดูกันมานะคะ เมื่อก่อนที่บอกว่าดูกันได้แค่ 6 ช่องจะมีช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ช่อง 11 แล้วก็ไทย PBS ใช่ไหมคะเขาจะยกเลิกสัญญาณเดิมกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจแค่ย้ายไปเป็นระบบดิจิตอลทีวีเท่านั้นเอง ฉะนั้นตอนนี้บ้านไหนนะคะที่ยังเป็นระบบเดิมอยู่กับระบบแอนะล็อกเดี๋ยวจะมีน้องๆเข้าไปให้ข้อมูลพร้อมกับเอกสารด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดบ้านไหนที่บอกว่ารับชมรายการต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นโมโน 29 ช่อง 29 เวิร์กพอยต์ช่อง 20น้องจะเข้าไปถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรสงสัยสอบถามกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ไม่เจอพวกเรายังมีข้อมูลอะไรสงสัยเพิ่มเติม ในเอกสารที่น้องๆแจกไปจะมีเบอร์ call center กับเบอร์ 1200 เบอร์นี้สามารถที่จะโทรสอบถามในเรื่องเกี่ยวกับทีวีภาคพื้นดินหรือระบบดิจิตอลทีวีกันได้เลยศรีสะเกษกันนะคะ กับดิจิตอลทีวีของแซ่บอีหลีดีค่ะแค่
โอ้เก่ง โอเคมาแล้วค่ะ ห้ามกด อ้าวอะไรห้ามกดหรือห้าม
มีการติดตั้งหรือยังเอ่ยติดแล้วติดเป็นตัว ถ้าติดแล้วใช้งานอันเดิมได้เลยค่ะชอบดูช่องรายการอะไรเป็นพิเศษค่ะหนังชอบดูหนังนะคะช่องหนังก็จะเป็นโมโน 29 นะคะช่อง 29 นะคะอ่ะใครที่ชอบดู DVD นะคะ หรือว่าละครเรื่องโปรดหรือวาไรตี้คอนโดจะต้องรีบเปลี่ยนนะคะรีบติดตั้งตัวกล่องดิจิตอลทีวีให้เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดบ้านไหนที่บอกว่ามีการติดตั้งอยู่แล้วมีการใช้งานอยู่แล้วค่ะก็ใช้งานอันเดิมได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องซื้อใหม่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนนะคะที่บอกว่าซื้อประกอบทำให้ดูได้อย่างง่ายดายชัดเจนค่ะก็สามารถที่จะดูว่าทีวีบ้านเราเป็นทีวีแบบจอแก้วหรือจอแบนค่ะเลือกใช้สายให้ถูกต้องได้แต่ว่าใครที่มีโครงการจะซื้อทีวีใหม่นะคะก็แนะนำให้ซื้อเป็นแบบสมาร์ททีวีนะคะหรือว่า IPTV เพราะว่าทีวีรุ่นใหม่ที่เป็นแบบสมาร์ทถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มีโครงการจะซื้อทีวีใหม่ก็ใช้แบบนี้กันได้เลยแต่ทีวีรุ่นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่ต้องเป็นสมาร์ททีวีทีวีคลาสสิกแบบเดิมๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นทีวีจอแก้วหรือทีวีจอ แล้วก็เลือกซื้อนะคะเป็นตัวกล่องดิจิตอลทีวีก็ได้หรือจานดาวเทียมก็ได้หรือเคเบิลก็ได้นะคะคุณแม่คะที่บ้านได้มีการติดตั้งตัวกล่องดิจิตอลทีวีหรือจานดาวเทียมหรือเคเบิลหรือยัง ช่องวันนะคะช่องวันเป็นเลขอะไรคุณแม่ แสดงว่าดูจริงนะคะคุณแม่ชอบดูละครถ้าเกิดว่าบ้าน เป็นจานดาวเทียมนะคะแล้วก็ชอบดูรายการจากไหนคะวันนี้คะดูทุกอย่างเลยอ่ะแจกค่ะคุณแม่ให้สองอันก็ได้นี่เลยร้อนๆอย่างนี้นะคะบ้านไหนนะคะที่มีการติดตั้งแบบนี้ใครที่มีโครงการจะซื้อทีวีใหม่นะคะหรือก็แนะนำให้ซื้อที่เป็นแบบสมาร์ททีวีเพราะว่าทีวีรุ่นใหม่ที่เป็นแบบสมาร์ททีวีเขาจะมีตัวรับสัญญาณดิจิตอลในตัวเองอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องทราบข้อมูลตรงนี้กันเพราะว่าในการยกเลิกระบบนะคะกับระบบอนาล็อกหรือจานดาวเทียมหรือเคเบิลหรือยัง อ๋อติดเป็นเคเบิลถ้าติดตั้งแล้วใช้อันเดิมได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องซื้อใหม่นะคะช่องอะไรเป็นพิเศษคะ มีรายการอะไรเป็นพิเศษไหม ส่วนใหญ่ขายของแต่ส่วนใหญ่คนขายของจะดูเป็นข่าวเนาะหรือไม่ก็ละครนะคะทีก็บางคนก็จะแบบชอบดูรายการวาไรตี้ขายของบางทีเหนื่อยๆแล้วก็อยากจะดูรายการอะไรตลกๆอย่างนี้ใช่ไหมคะที่จะได้รับชมรายการต่างๆได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ที่บ้านได้ติดตั้งตัวกล่องดิจิตอลทีวีหรือจานดาวเทียมหรือเคเบิลหรือยังคะนะคะชอบดูช่องอะไรเป็นพิเศษ ช่อง3ช่อง3ตอนนี้เป็นเลขอะไรคะทราบไหม30เท่าไหร่ มันเป็นช่อง3หนูเล่นละครคุณพี่ได้ดูไหม หนูหลอกพี่เขานะแต่ว่าการที่มาประชาสัมพันธ์อันนี้ไม่ได้หลอกนะตั้งใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะคุณพวกเราจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะวันนี้พวกเรานะคะก็ขออนุญาตนะคะมาประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลกันค่ะในเรื่องเกี่ยวกับทีวีภาคพื้นดินค่ะที่ในปีหน้าทีวีภาคพื้นดินที่เราเคยดูกันมานะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะดูกันได้เพียงแค่6แต่ว่าไม่อยากพลาดรายการทีวีละครเรื่องโปรดหรือวาไรตี้เดิมๆนะคะจะต้องรีบเปลี่ยนรีบหาตัวกล่องดิจิตอลทีวีตัวจานดาวเทียมหรือเคเบิลมาแหวกแนวชอบจังเลยอ่ะชอบดูการ์ตูนดูช่องอะไรคะคุณพี่ขา89ดูช่องมุมแมลงนะคะมี2คนให้2อันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ยังค่ะฉะนั้นนอกจากที่ติดตั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบสัญญาณแอนะล็อกกับระบบสัญญาณดิจิตอลทีวีนะคะที่ดูได้ช่องนี้ว่า
ดูกันมาแต่ปู่ย่าตายายภาพอยู่ลมอยู่หายไม่ชัดมาหลายปี
ได้เวลามาเปลี่ยนสักทีเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีกันเถอะเรา
พี่น้องชาวไทย ใกล้ไกลทั่วไทยร่วมใจกันเปลี่ยนทีวีไทยต้องพัฒนา ก้าวไปข้างหน้าโลกเราจะเปลี่ยน สัญญาณคมชัดดูดีคมระดับ HD ดิจิตอลทีวี ช่องก็แยะรายการก็เยอะมาดูกันเถอะโอ้โหมันรักมากมายฝนตกสัญญาณยังชัดราย การสารพัดไม่มีพลาดดูได้ แค่ต่อกล่องเสียบเสาอากาศ ติดตั้งไม่ยากดูกันเลยง่ายได้
เหนือใต้กลางออกอีสานเรียงกันทุกๆหมู่บ้านเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีคมชัดดูฟรีดูดีทั่วไทย เรียนเถิดพี่น้องชาวไทยใกล้ไกลทั่วไทยร่วมใจกันเปลี่ยนทีวีไทยต้องพัฒนา ก้าวไป
อย่าซักก่อนที่จะเอาจากทีวีบ้านเราแบบไหนก็ดูได้จะจอแบนจอแก้วพลาสมาต่อกับเสร็จก็มาติดตั้งในที่หลากหลายสารพัดรายการดีดีในกันก็มีสาระก็ดูได้
เรียนกันทุกๆหมู่บ้านเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีคมชัดดูฟรีดูดีทั่วไทย
บนได้สู่เตียงพัฒนาแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทีวีภาคพื้นดินที่เขาจะยกเลิกในปีหน้า ฉะนั้นตอนนี้บ้านไหนนะคะที่รู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าไม่หาตัวกล่องดิจิตอลทีวีหรือจานดาวเทียมหรือเคเบิลมาติดตั้งต้องรีบหามาติดตั้งเลย ไม่อย่างนั้นปีหน้าจะไม่สามารถดูรายการทีวีได้แล้วนะคะ เขาจะยกเลิกกันทั่วประเทศเลย แล้วก็ย้ายไปเป็นระบบดิจิตอลทีวีกันทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้น้องๆก็ได้เข้าไปให้ข้อมูลพร้อมกับเอกสารข้อมูลอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ยังสามารถโทรสอบถามกับเบอร์ 1200 ได้นะคะ ความสวยความงามต่างข่าวสารรวมถึงละครต่างๆด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดตามชมกันต่อได้เลยนะคะ ที่ระบบแบบดิจิตอลทีวีที่จะให้ทุกท่านดีค่ะแขก